อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณดาริสฮะ
ครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คุณอนัสและท่านผู้ชมทุกท่านครับผม
ครับผมคุณดาริสฮะงานที่จะจัดขึ้นที่ภูเก็ตตอนนี้มีความพร้อมขนาดไหนแล้วครับ
ครับผมสำหรับงาน Eid Festival ที่จะจัดขึ้นบริเวณลานหลังโลตัสเชิงทะเลนะครับจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลเป็นเจ้าภาพหลักและรวมไปถึงเครือข่ายต่างๆนะซึ่งได้ประชุมเมื่อวานนี้เป็นการประชุมล่าสุดนะครับถึงความคืบหน้าที่จะจัดและพร้อมทั้งรายละเอียด
ครับ
กิจกรรมต่างๆมากมายทั้งสามวันนะครับแปดเก้า
ครับ
สิบที่จะถึงนี้นะครับ <coughs> ซึ่งซึ่งเมื่อวานก็ได้เป็นการเตรียมความพร้อมในส่วนของวิทยากรต่างๆที่มีเพิ่มเติมมานะครับขอนำเรียนผู้ชมก่อนว่าวันวันที่แปดที่จะถึงนะครับมีวิทยากรของ
ครับ
White Channel ของเราทั้งอาจารย์นาอีมงเสงี่ยมและก็อาจารย์มุริศทิมเสนจะมาบรรยายให้ แก่พี่น้องได้รับฟังตั้งแต่เวลาหลังอิชาเป็นต้นไปนะครับและรวมไปถึงไฮไลท์พิเศษก็คือทางด้าน
ครับ
ผู้กำกับ ภาพยนตร์ฮาลาลเรื่องที่สองของทาง White Channel ของเรานะครับจะเชิญ คุณอามัดบรรเลงก็จะลงมา พบปะพี่น้องพร้อมทั้งเหมือนเปิดตัว
ครับ
นะครับสำหรับหนังโปรแกรมหนังที่จะฉายรวมไปถึงรายละเอียดเบื้องหลังต่างๆก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับทราบและรวมไปถึงข่าวดีสำหรับพี่น้องอันดามันก็คือจะมีการ ประกาศแถลงข่าวนะครับว่าจะฉายที่อันดามันใน เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับสำหรับ
อืมครับ
แฟนละคร ภาพยนตร์ฮาลาลของทาง White Channel นะครับก็จะได้เป็นการรับประกันการันตีว่าชาวอันดามันจะได้ดูหนังฮาลาลเรื่องที่สองของ White Channel อย่างแน่นอนนะครับ
ครับผมครับ
ครับผมในในส่วนของวันวันที่เก้านะครับก็จะมี เพิ่มเติมในส่วนของวิทยากรของเรานะฮะก็เป็น ชริบอชริอะ ของ นราธิวาสนะครับก็คืออาจารย์บับเลียนนุรมาน ฮะได้ได้เป็นเพิ่มเติมในส่วนของโปรแกรมขึ้นมานะครับได้รวมไปถึงวันสุดท้ายนะก็
ครับ
วันที่สองวันที่สามนะครับ <coughs> ก็จะเป็นการ ประกวด ท่องจามันคุรอานนะครับแล้วก็วันที่สามก็เป็นการประกวดในส่วนของตามรอยบิลานก็คือประกวดแสงอาซานด้วย
ครับ
นะครับและก็ข่าวดีสำหรับพี่น้อง ชาวภูเก็ตและใกล้เคียงนะครับทั้งสามวันเนี่ยเราจะได้พบกับเบยินุนนะฮะวงเบยินุนเอ่อเบยินุนครับจัดเต็มแน่นอนครับมาทั้งสามวันพบปะกับพี่น้องอย่างแน่นอนนะครับผม
ครับผมทางด้านของอีกวงหนึ่งฮะที่ร้องเพลงประกอบอ่ะขออภัยครับที่ร้องอานาชีประกอบภาพยนตร์ยูเทิร์นวงฮาชิมิจะมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยไหมครับ
ครับ อ่าต้องอ่าวงสำหรับวงฮาชิมินะครับก็คงรอบนี้คงจะไม่ได้มานะครับเนื่องจากว่าอ่าของบางบางวงบายินุนเนี่ยจะเป็นภารกิจต่อเนื่องสำหรับงาน
ครับ
Eid Festival ทั้งสามวันและรวมไปถึงอีดินอัตฮานะ บายินุนก็จะออกอีดินอัตฮาที่นี่
อืมครับ
แล้วก็จะมีการจัดอ่า เลี้ยงฉลองในวันอีดนะครับ แล้วก็จะมีความบันเทิงที่ฮาลาลจะมีแบบว่าบายินุนเนี่ยต่อเนื่องเลยนะครับรวมไปถึงการละหมาดอีดอีดอัลฮาที่จะจะจะถึงนะวันที่วันจันทร์ที่สองนี้อาจารย์ซิดดิกมูฮัมหมัดซาอีดเนี่ยก็จะลงมาคุตบะห์ให้แก่พี่น้อง ชาวภูเก็ตได้รับฟังนะฮะอย่างอย่างอย่างแน่นอนครับอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับ แสดงว่างานของเราเนี่ยก็เหมือนกับว่าจัดงานตั้งแต่วันที่ แปด เก้า สิบ แล้วก็ต่อเนื่องไปวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ยันวันอีดเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับก็จะเป็นการเฉลิมฉลองอีดอีดินอัฎฮาอย่างยิ่งใหญ่และก็เป็นมิติใหม่ของจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียวนะครับ
ครับ
ที่ทางด้าน ผู้จัดผู้จัดงานหลักก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลโดยท่านนายกมาเอสำราญเนี่ยได้ได้ได้ต้องการที่จะให้ให้พี่น้องได้ รับความบันเทิงที่ฮาลาลได้รับความสุขนะก่อนที่จะถึงเทศกาลของเราเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่นะครับคุณอนัทครับผม
ครับผม ครับ ทีนี้เรื่องของสถานที่ละหมาดกับเวลาละหมาดมีการกำหนดหรือยังฮะ จะละหมาดที่ไหนกี่โมงยังไงครับ
ครับผมในในส่วนของการละหมาดนะครับหากพี่น้องที่มาเมื่อตอนอินดี้ฟิตเตอรี่ที่มามานะครับก็จะเป็นละหมาดที่เดิมก็คือลาน
ครับ
หลังโลตัสเชิงทะเลซึ่งเป็นสถานที่ที่เราจัดงานด้วยนะครับซึ่งก็จะมีทั้งเต็นท์มาคลีคือเต็นท์เต็นท์ขนาดใหญ่เนี่ยไว้สำหรับรองรับ
ครับ
พี่น้องและก็สถานที่จอดรถนี่ได้เป็นร้อยคันนะครับพี่น้องสามารถมาได้เต็มพื้นที่นี่
ครับ
สามพัน ถึง ห้าพัน คนเลยทีเดียวนะครับซึ่งซึ่งทางบ้านเจ้าภาพหลังก็ได้จัดการในส่วนของ จะให้มีการเลี้ยงเนื้อวัวครุบานเนี่ยให้แก่พี่น้องด้วย
ครับ
เริ่มตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับส่วนเวลารับอ่านแล้วก็คุตบะห์นี่นะประมาณแปดโมงตรงนะครับผม
ครับผม ครับผม จะมีการจัดกิจกรรมแบบอีดที่แล้วอีกไหมฮะ ปีอีดที่แล้วเนี่ยถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็คือจะมีเรื่องของความสนุกรื่นเริงของเยาวชนมีอ่ามีบ้านบอลมีอะไรต่างๆ ที่อีดที่แล้วมีฮะ มีในอีดนี้จะมีการนำมาเข้าใหม่ไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับคุณอานัทและท่านผู้ชมครับสำหรับอีกในครั้งนี้ก็จะมีกิจกรรมและก็แจกของขวัญรางวัลให้แก่น้องๆเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์
ครับ
หนังสือหรือจะเป็นสื่อที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนเนี่ยทางด้าน เจ้าภาพหลังนี้ก็ได้เตรียมเอาไว้ให้ให้กับน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมบนเวทีนะครับและก็ รวมไปถึงงานที่ที่จะจัดเนี่ยนะครับจะมีการออกร้าน นะออกร้านเนี่ยมากกว่าหกสิบร้านด้วยกันรวมไปถึงร้านอาหารด้วยกว่าสามสิบร้านนะครับก็จะให้พี่น้องเนี่ยทั้งทั้งชิมทั้งช็อปก่อนที่จะอีทนี่ได้อย่างใจเลยทีเดียวนะครับ
ครับผมครับผมอีกหนึ่งเรื่องฮะเรื่องของชาวโรฮิงญาภารกิจเกี่ยวกับโรฮิงญาที่มมสภูเก็ตเนี่ยไปดำเนินงานตอนนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อครับมันก็อัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับงานก็เกี่ยวเนื่องจากงานอีดด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับพี่น้องชาวโรฮิงญาที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพังงานะครับที่ที่ทางมมสภูเก็ตนะครับได้ได้ไปทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการ พูดคุยมีการ ทำงานร่วมกันกับทางด้านบ้านพักเด็กแล้วก็ เอ็น จี โอ อื่นๆก็เลยถือโอกาสนี้นะครับที่ทางบ้านพักเด็กเนี่ยสนับสนุนงานทักษะฝีมือเป็นหัตถกรรมจักสานพลาสติกของ ของพี่น้องชาวโรฮิงญาที่ใช้ทักษะอาชีพเนี่ย
อืมครับ
ผลิต เป็นตะกร้าจักสานขนาดต่างๆรูปร่างต่างๆเป็นกระเป๋าต่างๆที่
ครับ
มีลักษณะสวยงามและก็มีความทนทานก็จะนำมา จำหน่ายในงานด้วยราคาพิเศษนะครับก็ก็เป็นการนำเสนอในส่วนของทักษะ อาชีพของพี่น้องโรฮิงญาให้ให้แก่พี่น้องโดยโดยมีตัวแทนของพี่น้องโรฮิงญาเนี่ยจะมาจำหน่ายถึงในงานก็ก็ทางทางทางมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติเนี่ยก็หวังว่าพี่น้องเนี่ยคงจะมาอุดหนุนแล้วก็ทักทายเยี่ยมเยียนพี่น้องโรฮิงญาของเรานะครับและก็คงจะต้องขอบคุณไปทางหน่วยงานราชการคือบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพังงาเนี่ย
ครับ
ที่ได้สนับสนุนและก็ส่งเสริม กิจกรรมตรงนี้ด้วยนะฮะให้ให้ให้พี่น้องโรฮิงญาได้มามีส่วนร่วมและได้ถือเป็นการพบปะพี่น้องมุสลิมในจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับ
ครับผมครับครับทีนี้ต้องขอขอบคุณฮะคุณดาริสเสนธนูนะครับผู้สื่อข่าวของเราครับยาซากัลลอฮ์คารอนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับผม ครับครับวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์ครับคุณอนัทครับ